ผูกให้กันหน่อยผูกให้กันหน่อยสิ
ก็ผมรอคำนี้อยู่เนี่ย
เออ
เออ
ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่
อุ้ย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 
โอ้ยอุ้ยอุ้ย เขาเขารักไงผูกแน่นเขาก็ผูกแน่น
โทษโทษโทษ งานเราสวยครับ ถ้าเทียบกับของออฟโรดเขาก็ยังจะต้องให้คุณครูมาช่วยแต่ว่าเรางานนี้อะครับ เราเอาจริงละพี่ช่วยด้วยพี่ พี่ช่วยด้วยพี่
โอ้ย
ต้าห์อู๋เขาทำกระทงนะสวยมากเลย
อีเวน
เหมือนเหมือน
งอนมีระดับขั้นเขาบอกคุณงอนมีระดับขั้นอันนี้เขาเมาส์มานะระดับขั้นเช่นอะไรไม่โทรหาไม่กลับบ้านด้วยงอนไหม
งอนในนี้มีงอน
กูน่ะรู้เยอะกูน่ะรู้เยอะ
ที่เข้า เข้าโรงพยาบาลผม
พอแล้วมั้งน้ำหมดแล้วเฮ้ย รักกันมากขนาดนี้เขาบอกคุณมีแหวนแทนใจให้กันแหวนแทนใจนี่มัน่เกิดจากอะไร
อา
ที่เลือกอันนี้ให้เพราะว่าเลยรู้สึกว่าอยากจะบอกว่าออฟโรดมีค่ากับผม
คุณผู้ชมค่ะอยู่กับรายการปากต่อปากค่ะรายการที่จะชวนเหล่าซุปตาเหล่าดาราเดี๋ยวมาโชว์ลีลาการใช้ปากวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าสายหวานเรามาอยู่กันที่ไหนคะ พี พี Baking อยู่ที่ลีโดวันนี้พอมาสายหวานขนาดนี้เราก็ต้องมีแบบกิจกรรมให้เขาทำแต่ว่าเวลาเราจะเรียกเขาเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าเขาแบบไฮโซเขามาธรรมดาไม่ได้จะมาแบบเอ้ยคือเดินบันไดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เขามีลิฟต์เขาเมื่อยแล้วทรงเขาเมื่อยแล้วคู่นี้ค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคู่พี่น้องสุดน่ารักใครๆก็จิ้นเพราะว่ามันฟินฟินฟินในการจะจิ้นเขาสองคนนะคะนี่คือต้าห์อู๋และออฟโรด
อ้าว
เอ้า
สวัสดีครับ
หนู
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยแล้ว
เอาทำอะไรกันเหรอลูก
อ๋อพอดีมามาจากบ้านอยู่อยู่ใต้ดินครับ
อ๋
พอดีว่าเราสร้างไว้ตั้งแต่สมัยที่แบบสยามยังไม่สร้างเลยครับตั้งแต่ลีโดยังไม่สร้างมาสร้างบ้านไว้อยู่ใต้ดินที่นี่
อ ถามจริงนะวันๆไม่ทำอะไรคิดแต่เรื่องพวกนี้ใช่ไหม โอเคต้าห์อู๋ออฟโรดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกชายแม่เองเพราะว่ามาจากรายการ Last อะไร
LAZ iCON
LAZ iCON
ลาไซคอน
กว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายนะออดิชั่นเข้ามามีใครที่แบบลังเลเสียวๆว่าจะไม่ได้เข้ารอบไหมในตอนนั้น
คือคนอื่นเขาออดิชั่นกันแบบอ่ะด้วยเพลงกับเสียงเสียงร้องเสียงร้องกับการเต้น
เออ อืม อืม
ผมคือแบบการร้องการเต้นคือเอาเอาไปแบบงูปลาปลาแต่เราไปโชว์เล่นบาสเล่นบาส
ฮะ
ไปโชว์เล่นบาสในรายการแบบบอยแบนด์เนี่ยครับ
แต่อันนั้นคือเขาสายร้องมาเลยสิบแปดล้านชั้นลูกคอ
ไม่ ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันครับ ตอนที่ไปออดิชั่นนะครับ เราก็นั่งเงียบๆเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้หมั่นไส้มากเลย
สักทีพี่
กลัวเหมือนกันว่าจะหยิบตีเนี่ย
เออ
เดี๋ยววันนี้พี่นี้ให้ทำกิจกรรมแล้วเดี๋ยวเราคุยกันไปด้วย
ได้ครับ
ได้ครับ
กิจกรรมวันนี้นะคะก็คือเป็นร้านเค้กหนูเคยแต่งเค้กกันมาก่อนไหม
คนนี้เขาเคยแต่งเค้กให้ผมมันเกิดปีที่แล้ว
อ่
โอ้ย
last one last one
า
เหรอ
ใช่ใช่
เพราะว่าเขามาเซอร์ไพรส์เอาเค้กมา แต่สภาพหน้าเค้ก
มันไม่ได้หรอมัน
ทำไม
มัน
บอกได้หรอ
ผมตั้งใจทำ
สวย
เ
อ่
ครับ
ออ
าเค้กเนี้ยที่เราจะต้องแต่งหน้าเค้กเนี่ยเราต้องแต่งแบบว่าเหมือนแต่งเพื่อมอบให้อีกคนนึง
อ่า
อ่าหน้าเค้กต้องเหมือนแบบหมายถึงเขาหรือแบบเราต้องมีคำอธิบายนะ
อ่า
นึกออกไหม คำอธิบายถึงเขาโอเคไหม
ได้ครับ
ได้
อ่าถ้าพร้อมแล้วลุยเลยฮะผูกให้กันหน่อยผูกให้กันหน่อยสิ
ก็ผมรอคำนี้อยู่เนี่ย
เอ อ
เออ ก็แก้ไปทำใส่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเออ
เออเออ ไม่ใช่แค่
อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่แค่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
เขาเขารักไงผูกแน่นเขาก็ผูกแน่นกลัวน้องเลอะเออเดี๋ยวมันเลอะ
โทษโทษโทษกลัวมันกลัวมันรูดกลัวมันรูดเอ
เอ
อ
เออ
อ
ครับ
เอาเชิญคุณครูหน่อยดีกว่าค่ะคุณครูค่
สวัสดีคร
เนี่ยสวัสดี
ะ
ับ
คร
สวัสัดีค่ะ
บ
อันนี้คือบัตเตอร์ครีมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะในอ่างสีขาวก็ใช่สมมติว่าไม่ใช้สีที่เราเตรียมไว้ก็คือผสม
ผสมเองเอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับการผสมนะครับ
เล่นหน่อยใจวะนี่หรอ
บนเป
ตืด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 
เท
เตอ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 
อะไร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 ตืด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 
เทเท
เตอเตอไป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 เอา
เฮ้ อะไรเนี่ย
เท
เอาเอาให้ข้างล่างเรียก
เท เท
โอ้ยเฮ้ยสนุกนะผมเห็นแววแล้ว
อ่า
แววอะไร
เละ
แววลุ่ม
ไม่ล่มไม่ล่มของผมมีธีมนะครับวันนี้
เละ
ตีมอะไรครับ
ไหนๆก็ได้คริสต์มาสเรสแล้วใกล้ถึงแล้วพี่ซานิคริสต์มาส
อุ้ยสีของผมมันเริ่มได้แล้วมันคือสิ่งที่ผมต้องการจะให้มันออกมาแล้ว
เฮ้ยสนุกนะพอเราได้ครีมแล้วเราต้องทำยังไงต่อคะคุณครูเราก็ต้องเทลงไปอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ เอา spatula ตักแล้วก็ปาดเลย
อันนี้
อ๋อใช้นี้ปาดเหมือนทาสี
อ๋อโอเคโอเคโอเคเฮ้ยทำไมพี่ไม่มีอ่ะอันเล็กอย่างนี้ได้เหรอคะคุณครู
อ๋อขอโทษครับผมพี่ พี่ของพี่ครับ
ใช่ไหมคะ
งานเราสวยครับ
ใช่ไหม
ถ้าเทียบกับของออฟโรดเขาก็ยังจะต้องให้คุณครูมาช่วยแต่ว่า เรางานนี้อะครับเราเอาจริงละพี่ช่วยด้วยพี่พี่ช่วยด้วยพี่
โอ้ย
ขั้นตอนต่อไปแต่งหน้าเค้กจ้ะ
โอเค ของผมว่าพิถีพิถันค่อนข้างที่จะลึกซึ้งครับ
คุณครู คุณครูมันจะเป็นรูปแบบนี้เหรอ เมฆเมฆเมฆ
มันเหมือนมันเหมือนไส้เดือนน้ำอะ
เอ้ย โอ้ย
คุณครูอ่ะคุณครู
ถ้าบีบก้อนเมฆแบบไม่เรียบร้อยจะบีบฝ่ามือก็แบบจะเป็นก้อนแบบฟูๆก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ใช้เวลานิดนึง
ไอ้ สวยแล้วดูออกแล้วว่าเป็นเมฆคุณครู
ต้าห์อู๋เขาทำกระทงนะสวยมากเลย
อีเวน
เหมือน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 ใบสี เออเหมือนใบสีเลยวะคิดมากกลัวหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เราจะนับถอยหลังนะสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลาครับ
โอ้โห
โอเค
ของพี่ซานิสวยมากอ่ะ
โอเคพี่ซานิ
พี่เนี่ยคอนเซปต์ของพี่ก็คือตอนอายุหกสิบหรือว่ามากกว่าหกสิบอ่ะพี่อยากขึ้นสวรรค์เพราะว่าคนชอบว่าพี่ว่าพี่ต้องตกนรกแน่เลย
อืม อืม
พี่ก็เลยคิดว่าเออเวลาพี่ทำเค้กอะไรพี่อยากให้นึกถึงอะไรดีๆอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า
ของผมมารู้สึกว่าผมอยากจะทำเป็นนาฬิกาแล้วก็ที่เป็นเลขเก้านะครับผมอยากเรารู้สึกว่าเราเดินทางแบบก้าวหน้าไปด้วยกันนาฬิกาก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเวลาของเราจะบอกว่าเป็น
คืออะไรฮะ
feel แบบ infinity อะไรเงี้ยแบบว่าอยู่ด้วยกันตลอดอยู่กันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ใช่
จริงๆของผมคิดถึงเทศกาลคริสต์มาสครับเพราะว่าจริงๆเทศกาลนี้เนี่ยสิ่งที่สังเกตได้คือความอบอุ่นครับมันมันเหมือนเทศกาลแห่งความสุขอะครับในทุกๆปีอะผมจะเฝ้ารอคอยผมชอบอากาศหนาวมากถ้าเราจะทำเค้กให้สักคนหนึ่งเราทำเค้กเผื่อไว้เลยดีกว่า
เฮ้ยทำไมหนูทำเป็นกระต่ายอะไรขนาดนั้นวะ
น้องเป็นกระต่ายจริงๆน้องเป็นกระต่ายนี่คือหูแล้วนี่เป็นตา
อ๋อ มาคุยกันต่อดีกว่า ถ้าพูดถึงแบบเอ่อความฝันวัยเด็กแต่ละคนอยากเป็นอะไร
ความฝันวัยเด็กของผมจริงๆมันมันมีแบ่งเป็นสองช่วงอายุพี่คือช่วงอายุแรกอะตอนเด็กเลยแบบเด็กมากๆอะผมอยากเป็นนักแข่งรถรู้สึกอยาก drift ได้อยากแข่งรถได้อะไรเงี้ยก็เลยชอบแต่พอโตมาสักพักหนึ่งรู้สึกว่าเราอะอยากเป็นอยากเป็นนักบินเพราะว่าเราอยากไปแบบต่างประเทศเราอยากบินเห็นท้องฟ้า
อืม อืม อืมอืมอืม อืม ต้าห์อู๋อะลูก
ความฝันผมอะตอนเด็กคนอาจจะคิดว่าผมอยากเป็นนักร้อง
อืม
แต่ว่าตอนเด็กผมเป็นเด็กอ้วนแล้วก็หน้าตาแบบไม่หล่อแบบ
อืม
เออเออ
ดำๆเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าชอบไปเล่นไปเล่นกลางแดดอะไรเงี้ยครับสมัยตอนเด็กๆพี่สาวประกวดอะไรเงี้ยพี่สาวผมอายุต่างกับผมสิบห้าปีเขาก็จะบอกว่าเนี่ยคนที่ได้กว่าเขาสวยซึ่งพี่สาวเราร้องเพลงเพราะมาก
อืม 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 อืม
อืม
แล้วคือเราเราก็รู้สึกว่าเออแต่พี่เราไม่ชนะก็ก็จริงอ่ะ
คือไม่ชนะด้วยด้วยแบบที่เขาคิดสมัยก่อนคือแบบ character เอ่อรูป
ใช่มันไม่มี character อาจจะเป็นอย่างนั้นใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้อยากไม่ได้อยากที่จะเป็นนักร้องขนาดนั้น
อ่า อ่า อืมอืม
มันเลยมีช่วงหนึ่งที่เราชอบดูสารคดีอยากเป็นนักสัตววิทยา
อืม
มันเหมือนกับเราได้ใช้ชีวิตกับแบบปลาฉลามแล้วเราก็อยู่กับมันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นสัตววิทยาก็คือต้องเรียนเป็น feel สัตวแพทย์นิดนึง
คือจริงจังไปเลยถูกไหม
ใช่ซึ่งเราก็พอเราเจอฟิสิกส์ม สี่ เราก็เลิกเลย
อืม อืม
อืม
ความฝันอันนี้เราก็เลยทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย
ใช่ครับพอเป็นม สี่ ม ห้า ม หก เราเริ่มมีวงดนตรีของตัวเอง
อ่า
อ่า
เริ่มสั่งสมเรื่อยๆเราเริ่มแบบมี
อืม
skill เราเริ่มแบบเฮ้ยเริ่มสนุกแล้วว่ะก็เลยไปไปประกวดอ่าเขามี
อืม
audition ที่จีนมาเราก็เลยแบบว่าลองไปดูพูดจีนไม่เป็นเลยแต่เขาบอกให้เวลาสี่วันเขาอยากฟังเพลงจีน
อืม
ผมก็เลยโอเคสี่วันได้กลับไปแล้วก็ฝึกแนะนำตัวตายเจียหาวไม่รู้เลยพิมพ์เราเขียน feel นักร้องก็คือเวลาร้องสากลน่ะเราร้องไม่เป็นเราก็แกะคำแล้วก็ไปร้องเลยจนเขาเอาเราไปเป็นตัวแทนไปที่จีนคือมันกำลังจะถ่ายแล้วแต่ว่าโควิดระบาดพอดี
เออเออ อืม อืม
อ่า
ทำวีซ่าไม่ได้ก็
น็อกเลยไม่ได้ไปเลย
ใช่ครับแต่
แล้วหลังจากนั้น
ก็อีกปีหนึ่งมันมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่ไปจีนเราก็ไม่ย่อท้อก็ออดิชั่นแล้วก็ได้เป็นตัวแทนไปจีนเหมือนกัน
อืม ค่ะ
จนมาเจอรายการ
อืม
LAZ iCON ครับ
เขาบอกว่าคุณถึงขั้นขายรถขายโน้ตบุ๊ก
อ่า
เพราะอะไร
บ้านผมฐานะไม่ได้รวยคือมันเป็น
อืม
feel ที่แบบว่าถ้าไปก็เปลี่ยนชีวิตอะถ้าเราชนะมาหรือว่ามันได้มาสักอย่างอะเราก็เราก็ดิวกับมันเลย
อืม แต่วันที่เรากลับมาที่ไทยเนี่ย พอมาเจอรายการ LAZ iCON เนี่ย คือมันก็เปลี่ยนชีวิตหนูไปเลย ถูกไหมอันนี้คือเส้นทางซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกับกับออฟโรดเหมือนกัน
เปลี่ยนไปสิ้นเชิงครับ
อย่างของหนูเนี่ยเข้ามา LAZ iCON ได้ยังไง
คือตอนแรกผมมาอยู่ A-Time ยี่สิบหกคือผมมา cast มาเพื่อที่จะเล่นซีรีส์
อืม อืม
แต่ว่าโควิดเหมือนกันแล้วตอนนั้นอะมันมีรายการ Survival Boy Band ซึ่งมันเป็นรายการ
อืม
LAZ iCON นี่แหละแล้วรูปแบบรายการคือส่งตัวแทนของค่าย
อ่าแต่ละค่ายอือหือ
เออแต่ละค่ายมาตอนแรกอาจจะปฏิเสธเพราะเรารู้สึกว่าตัวเราเองเราไม่มี skill อะไรในเรื่องของการร้องการเต้นเลยพี่แบบเป็นศูนย์อะแต่ว่าณตอนนั้นอะผมรู้สึกว่าถ้าผมปฏิเสธโอกาสไปอะเหมือนผมแบบยังไม่ทันได้เริ่มเลยแล้วผมรู้สึกท้อไปแล้วเราเรายอมแพ้ไปแล้วอะรู้สึกว่าโอกาสมันมาถึงตรงนี้แล้วทำไมเราถึงไม่แบบไปให้มันสุดวะก็เลยโอเคเราเอาใจเข้าไปสู้ไม่มีอะไรไปเลย
อืม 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 อืม
skill คือแบบไม่มี
ศูนย์
ศูนย์
สุดท้ายแล้วคุณเข้ารอบทั้งสองคน เข้ามาอยู่ในเกมการแข่งขันเรียบร้อยแล้ว วันที่คุณเจอกันครั้งแรก ชอบขี้หน้ากันไหม
ก็จริงๆ ตอนแรกที่เจอรู้สึกว่าเขาเป็นคน friendly มากๆ energy คือเขาแบบดีเลิศเต็มร้อยผมให้ล้าน
อืม คือเขานึกอยากพูดอะไรเขาก็พูดอะถูกไหม
เขาอยากพูดอะไรก็พูดแล้วแบบมานั่งคาถานารูโตะผมก็แบบผม
เออ
first impression คือเขาก็บอกว่านี่พี่ผมบอกผมจะเล่าให้แบบผมเนี่ยชอบนารูโตะมากเลยเนี่ยผมสามารถแบบท่องคาถานารูโตะให้พี่ฟังได้เลยแบบดูจิดะโอ
คือคืออย่างนี้คือผมมันเป็นคนชอบ entertain
อ่า
เออเออ
อ่า
แต่ว่าที่ตั้งแต่แรกที่ชอบทักคนอื่นอ่ะมันเป็นนิสัยที่ติดมาตั้งแต่อยู่จีนแล้ว
อืม
อืม
เรารู้สึกว่าเวลามันมีแค่เนี้ย
อืม
ถ้าเรารีบทำความรู้จักคนแล้วเรามาแลกเปลี่ยนอะไรกันมันเราจะได้
มันจะได้ประโยชน์เราจะได้เอออืม
จะมันจะได้ประโยชน์กันมากขึ้นแล้วผมเลยพยายามทำความรู้จักกับทุกคน
อืม
คราวนี้สิคุณต้องมาเล่นซีรีส์คู่กัน และมันเป็นเรื่องแรกด้วยทำการบ้านหนักไหม เพราะมันมี love scene
โหก็จริงจังอยู่ครับนี่เขาจะมีความแบบความเขินความแบบอันนี้ด้วยหลายๆอย่างผม
เอาสรุปหนูเขินเหรอ
คือผมมาเขินกล้อง
ผมผม เออเขาเขินกล้อง
อ่ะผมรอบแรกครั้งแรกเนี่ย
อืม
เราไม่ได้ทำกันบ้านเลยเราจะทำยังไงกันเราแค่ถามผู้กำกับว่าเขาต้องการอะไร
เออ
เออ
แบบไหนจุ๊บหรือจูบมันไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ถามว่าเขาต้องการประมาณไหนแล้วเราก็
เออเออ
deliver ให้เขาแต่สิ่งที่มันพอมันเสร็จปุ๊บพอมันพอมันคัดปุ๊บมันมีเสียงข้างๆ
อืม
เอ
อ่
อ่า
อ
าเสียงเชียร์รอบกองเอ่อ
ไอเราก็ ใช เราก็เลยแบบเขิน
อ
อ่าแต่ว่าถ้า
เออ
๋อ
ถามว่าหลังๆผมชินกับกองแล้วแต่เขาเขินแทน
อืม อ้าวทำไมอ่ะ
มันหลาย take มันไม่ใช่หลาย take หลาย cut มันหมายถึงว่าเราต้องถ่ายหลายมุม
เออเก็บมุมนี้
เออเก็บมุมนั้นมุมนั้นแล้วแบบมันหลายรอบมากพี่มันหลายรอบมันมีอยู่ซีนหนึ่งที่แบบถ้า
มุมนี้เออ เออ
love scene นะที่เรา จูบกันอะเป็นชั่วโมงนะ
อืม ฮะ
จูบกันเป็นชั่วโมงอะพี่
เพราะอะไรอ่ะ
แสงมันสวยพี่แสงพระอาทิตย์มันกำลังจะตก
แสง แล้วมันเป็นที่ค่อนข้าง public นิดนึง
อืม
แล้วมันมีคนเล่นน้ำ
คนก็เห็นถูกไหม ในใจเขาคงคิดว่า กูไหว้เป็นชั่วโมงยังไม่จบกันเลย
เออ
ถูกป่ะ แต่ก็ถ่ายทำไปได้ฉากนี้ถือว่าสวยมากถูกไหม
เดี๋ยว
สวยใช่ครับ
ออกมาก็คือสมความตั้งใจของเขาแหละ
ครับ ครับ
ครับ
เออ แล้วก็ในในในตัวซีรีส์เรื่องนี้ก็มีเพลงประกอบ ซึ่งทั้งคู่ก็มีเพลงประกอบทั้งคู่
ครับ
ครับ
ถูกไหมออฟโรดเพลงอะไรลูก
ของผมก็จะเป็นชื่อเพลงว่าง่ายๆเป็นซิงเกิล
อืม
เดี่ยวซิงเกิลแรกในชีวิตของผมแต่ว่ามันก็จะมีความ relate กับในเรื่องของซีรีส์ด้วย
อืมลองสักนิดนึงได้ไหมยังจำได้ไหมโอเค
ได้จำได้จำได้ครับผมก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอเธอมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเล
มองตาด้วย เออ
ย
เนี่ยแหละเสียงเชียร์รอบกองมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่
ส่วนของต้าห์อู๋เพลงดังด้วย
เออ อืม
อุ้ย
เป็นไรไหม จริงๆ เพลงนี้หลาย ๆ คนน่าจะได้ยินกันอยู่แล้ว แต่เหมือนมีโปรเจกต์ที่แบบหนูไปทำกับศิลปินท่านอื่น ๆ ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมีทำกับพี่มินตราครับพี่มินตราแกรมมี่โกลด์นะพี่เติร์ดทิลลี่เบิร์ดนะครับแล้วน้องๆเจ็ดแปดเก้าแล้วเดี๋ยวมีของพี่ขนมจีนอีกอ่
อ่า อืม อืม
อื
า
วันนี้กับพี่ซานิครับ
ม
เออ
เออ
อะไรอ่ะ
เอาโปรเจกต์นี้ไง
เป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ
ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ
แต่เขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้
ถ้าเขาไม่ใช่
ไม่ได้ดีสักเท่าไร ไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ โอเค เลิศนี่คือเพลงประกอบนะคะเอาเรื่องร้องเพลงก่อนเลยดูแลเส้นเสียงยังไง
ของผมคืออย่างน้อยอ่ะต้องออกกำลังกายต้องนอน
เออ
อืม
แล้วก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เป็นอยู่แล้วเพราะว่าไม่ไม่ค่อยเที่ยว
อืม
อืม
แต่ว่า
แต่เมื่อคืนน่ะ
หลักๆแต่เมื่อคืนก็ไปเที่ยวดึกไงพี่
จะพุ่งกำลังจะพุ่งจะพุ่งพอดี
เมื่อคืนผมสองคนก็ไปเที่ยวดึก
แต่ไม่ดื่ม
ไม่ไม่
เออ
ดื่ม
ดื่มดื่ม
เออ นิดนึงมันต้องมีบ้าง แล้วต่างคนต่างมีการดูแลกันไหมแบบเฮ้ยพี่ต้องดูแลตรงนี้นะเว้ยพี่เริ่มแบบอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ผมจะเตือนเขาเพราะว่าผมเห็นเขาใช้ชีวิตคุ้มมากเขาจะเป็น
อืม เพราะเขาใช้เสียงเยอะตลอดเวลา ไม่แล้วเธอจำได้ป่ะตอนที่ LAZ iCON อ่ะ มันแหกปากร้องเพลงตลอดเวลา
ใช่พี่
คือพี่แบบมันไปเอาเสียงมาจากไหนวะ ส่วนตัวพี่อ่ะพี่ยังต้องมีการดูแลรักษาเส้นเสียงเลย เพราะวิธีของพี่ก็คือ
ฮะอย่าบอกนะว่า
ยังไง
ส่วนวิธีการดูแลเส้นเสียงของพี่นี้นะคือง่ายมากเลยด้วยความที่เราใช้เสียงเยอะเหมือนกันใช่ไหมแล้วรับบทพิธีกรโอ้โหและขี้เมาขี้เผือกละที่หนึ่งถามเยอะถามเก่งแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปต่องานนู้นงานนี้ ต้องนี่เลยค่ะ นี่คือตัวช่วยของซานิค่ะ Propolis Plus สเปรย์พ่นคอพ่นปุ๊บชุ่มคอปั๊บแก้เจ็บคอได้ดีเลยนะ คือพูดได้เลยว่าถ้าเกิดไปขึ้นร้องเพลง หรือว่าจะนั่งพูดคุยสัมภาษณ์เป็นพิธีกรเนี่ยคือสามารถแบบเฮ้ยงานต่อเนื่องกันได้เลย สามสี่ งาน หรือวันไหนค่ะที่รู้สึกป่วยแล้วก็เจ็บคอนะ ก็จะเลือกตัวนี้ หรือแม้แต่เป็นคนชอบกินของทอดจ้ะถ้ากินเยอะๆก็จะรู้สึกว่าแบบมันมันมันระคายคอ ตัวนี้เอาอยู่พูดเลยว่าขวดเดียวครบจบทุกสถานการณ์จริง ๆ แล้วก็ต้องถึงขั้นที่แบบพกติดตัวไปไหนมาไหนตลอดเลย เพราะว่ามี Propolis Plus ไว้เนี่ยมั่นใจว่าใช้เสียงขนาดไหนก็เอาอยู่แน่นอนค่ะ แล้วเลิศตรงที่รสชาติเขาดีมากแบบมีความน้ำผึ้งนะคะ ใช้ง่ายคือเราสามารถพ่น Propolis Plus ได้บ่อยๆเลยนะ ไม่เป็นอันตรายเพราะเป็นสเปรย์สารสกัดจาก Standardized Propolis ที่เป็นแบรนด์เดียวลิขสิทธิ์ของ Propolis เขาเท่านั้นจ้ะขึ้นชื่อเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญคืองานวิจัยเขาเยอะมาก นี่คือที่ได้มาคุณหมอจ่ายมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไปที่ไหนก็คือหมอเขาก็จะแนะนำเลยว่าตัวนี้แหละดีที่สุด นอกจากจะช่วยเรื่องเจ็บคอระคายคอและช่วยชุ่มคอแล้วนะพกติดตัวไว้เลยจ้ะแล้วชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะไปทำงานใช้เสียงเยอะๆป่วย หรือว่าจะเจออากาศที่เปลี่ยนเนี่ยตัวเนี้ยช่วยได้จริง ๆ ง่ายมากเลยก็แค่ สองปืดแค่นี้จ้าง่าย ๆ เลยจ้า
แต่ถ้าไม่ชอบพ่นนะแม่
ไม่พ่นก็อมอมอมไปเลยจ้า
อมทั้งขวดไปเลยเนาะ
จ้าอมสเปรย์ไว้เลยทุย นี่เธอเขามีตัวนี้จ้าเป็นแบบเม็ดอม Propolis มาอมแทนได้เลยถ้าไม่ชอบพ่นนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ทำออกมาเป็นเม็ดสำหรับอมแล้ว แล้วก็มีหลายรสชาติด้วยกันจ้า หาซื้อง่ายมากๆนะจ๊ะ คือเดินเข้าไปที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำมีหมดทุกที่จ้ะอ่ะ นี่เอาไหมเธอเอาไหม
มีแบบอมด้วยเหรอ
อืม
ขอได้ปะชอบอมอ่ะ
อืม ขออีกแล้วเหรออ่ะอันนี้เอารสนี้ปะเพราะฉันมีละ
ขอบคุณได้ปะ
วันหลังนะแนะนำไปหาซื้อเองเพราะว่าหาซื้อง่ายมากจ้ามีขายนะคะที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปหรือตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำมีหมดทุกที่เลยจ้าไปกันได้นะจ๊ะชีวิตเขาเนี่ยง่ายเรื่องอะไรบ้าง
ถามว่าเขาง่ายไหมจริงๆมันจะมีเรื่องที่ง่ายและเรื่องที่ยากส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ยาก
อืม อืม
เขาเป็นคนค่อนข้าง plan กับชีวิตตัวเองเอาไว้แล้วเขาอยากอยากให้มันเป็นไปตาม step
อืม
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอีกเรื่องหนึ่งคือเข้าห้องน้ำง่าย
อืมเข้าบ่อยมากแล้วแบบเป็นคนเวลาถ้าผมตื่นเต้นหรือว่าถ้าผมทำอะไรรู้สึกผมจะเข้าห้องน้ำบ่อย
เออ
สมมุติว่าบ่ายโมงถ่ายนะครับน้องๆระหว่างเที่ยงครึ่งหรือว่าเที่ยงจนถึงบ่ายโมงเนี่ยจะนั่ง
ไม่ปวดเหรอไม่ปวด
ไม่ปวดแต่พอบ่ายโมงอ่าน้องเข้าเซตพี่ผมขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งหรือแม้รถตู้จะออกใช่ไหมครับรถตู้จะออกอ่ะไปทุกคนลุกกันเก็บของพี่ขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
เออ เออ
อ่าแต่แต่เหมือนรู้เวลาอยู่แล้วนะแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะสิบนาทีหรือห้านาทีอ่ะ
อ่าอ่า ที่ผ่านมาก็ไม่เข้า
ไม่เข้า
อ่า
คือก่อนอันนี้ก็มีไปเข้าบ้างแต่ว่าพอจะไปปุ๊บอ่ะกลัวแบบอ่ะเดี๋ยวมันต้องถ่ายรายการมันต้องใช้เวลาหรือว่าเดินทางมันต้องใช้เวลาแล้วก็โอเคก่อนออกก็คือขอสัก
อืม อ่า
เหมือน
ทีนึง
อ่าอ่า
หน่อย
อ่าเผื่อแบบระหว่างรายการเดี๋ยวมันก็จะไปอีกอะไรเงี้ย
แต่มันก็คือเหมือนสั่งได้มันเป็นเรื่องง่ายๆของเขาถูกไหมส่วนอีกคนนึงชื่อเพลงว่าเป็นไรไหมชีวิตเขาก็เป็นอะไรเยอะจริงๆเขาบอกเดี๋ยวน้อยใจเดี๋ยวนี่นี่ใช่ไหม
ครับ จริงสุดๆคนเนี้ยเหมาะกับเขาแล้วเป็นอะไรไหมเนี่ยจะบอกว่าเป็นอะไรมากไหมเออเหมือนสดๆร้อนๆเมื่อเช้าแต่ว่าแค่แค่แกล้งๆกัน
<laughs> เป็นอะไร เออเออ
พูดแซวกันเฉยๆแล้วก็เขาจะแบบว่าเอองอนเรา
คือผมเป็นคนที่ต้องเอาใจคนอื่นเยอะแล้วเราไม่รู้จะงอนใครเราก็เลยงอนมัน
อ๋อก็มีเขานี่แหละ
ใช่
ที่เป็นตัวยอมงอนมีระดับขั้นเขาบอกคุณงอนมีระดับขั้นอันนี้เขาเมาส์มานะระดับขั้นเช่นอะไร
เขามีสามระดับ
เออ
นี่ถ้าตั้งแต่อยู่กับเขามางอนระดับแรกก็คือเป็นงอนที่เป็น feel แบบว่าทั่วไปยังยังเล่นแกล้งเล่นได้การง้อของ
อืม อืม
phase แรกคือการที่เข้าไปเล่นโอ้ไม่ไม่ไงไม่ต้องงอนนะ
อ่า
อ่ะอันนี้ phase หนึ่งอัน phase ที่สองอันนี้เขาจะจริงจังขึ้นมาหน่อยแล้วเขาจะไม่ได้เล่นแล้วเขาจะบอกเอ้ยนี่มึงมึงทำอย่างนี้แบบมันไม่ใช่นะเว้ยแบบนี้นี่นั่นแบบนี้นี่แหละเขาก็จะเริ่มพูดแล้ว
เออ เออ อืม เสียงนิ่งแล้ว
สีนิ่งแล้วเขาก็จริงจังเลยครับจริงจังเลยแล้วก็
แล้วเราจะง้อไงถ้าอย่างนี้
วิธีการง่ายๆเลยครับเออใช่ครับพี่ดีครับผมโอเคครับท่านแบบพี่อย่างนี้แบบ
อ่าเหมือนรับในสิ่งที่เขาอยากจะได้แหละสมมติเขาพูดอะไรมาอ้าวยอมยอมเขาหน่อยยอมเขาหน่อย
เออ อ่ายอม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 ไปเราถอยลงมาก้าวหนึ่ง
เออ อันที่สามคือแรงสุดเลย
โหโหแรงสุดก็คือจะจะเงียบ จะแบบจะแบบหายไปเลยแบบไม่คุยกันแต่ว่า phase เนี้ยเป็น phase ที่สบายผมสบายที่สุดแต่ผมจะอึดอัดใจที่สุด
คือ อืมอ่า
ก็คือไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเขาก็จะแบบหายเอง
กินข้าวไม่รองอนไหม
มีมีงอนแต่ว่าอยู่ใน phase หนึ่ง
ไม่โทรหาไม่กลับบ้านด้วยงอนไหม
งอนอันนี้มีงอนแบบหมายถึงว่า
เออ
เขาจะทักมาล่าสุดที่เขาอาหารเป็นพิษเข้าเข้าโรงพยาบาลนะ
กูน่ะรู้เยอะกูน่ะรู้เยอะ เออ
คือผมอะ
พอแล้วมั้งน้ำหมดแล้วเฮ้ย
เขาก็ทักมาตั้งแต่เช้าว่าจะไม่มาเลยเหรอจะไม่มาเลยเหรอแบบเป็นข้อความยาวๆอ่ะจะไม่มาเลยเหรอแบบคือเขาป่วยเขาอยากให้เราไปหาไง
อืม อืม อ่าแต่เราก็ติดงานอยู่
เราก็ติดงานอยู่
แล้วสรุปได้ไปไหม
ไปไปไปหาเขา
อ่าเขายังต้องไปรักกันมากขนาดนี้เขาบอกคุณมีแหวนแทนใจให้กันแหวนแทนใจนี่มัน่เกิดจากอะไรยังไงยังไง
อา ไอ้นี้คือเขาอะโทรมาถามผมบอกว่าโรสรู้ไซส์แหวนเปล่าพอดีว่ามีแฟนคลับคนนึงอะเขาจะเปย์แหวนเพชรให้หนู
โอ้โห
เออกำลังงงว่า
<laughs> อุ้ยมันรีบหาจริงมันเอาใส่แล้วข้อมือมาวัดนิ้ว
เออ ผมเอาสายรัดอะที่มันเป็นเซนอะผมก็วัดไปแล้วก็ส่งไปปุ๊บเราก็ไม่รู้นะก็คิดว่าแฟนคลับก็ซื้อให้จริงๆเราก็ไม่รู้แต่ก็มีเอะใจว่าทำไมเขาถึงมาถามพี่อู๋วะ
เออ เออเออเออ เออ
แต่ว่าพอวันถ่ายซีรีส์ปิดกองที่ที่เขาใหญ่
อืมอืม อืม
แล้วตอนนั้นบรรยากาศมันก็จะเป็นแบบอากาศหนาวๆแล้วแบบเป็นแสงสวย location ดีมาก
อืม อื ม อืม
ถ่ายซีรีส์เสร็จปุ๊บแล้วก็เนี่ยเปิดแหวนออกมาให้
อืม อืม
แล้วก็ตั้งใจพูดให้มึงแล้วก็อ่ะเหตุผลพูดถึงเหตุผลว่าถึงซื้อให้
ที่เลือกอันเนี้ยให้เพราะว่าเลยรู้สึกว่าอยากจะบอกว่าออฟโรดมีค่ากับผม
อืม
รู้สึกว่าสิ่งที่ให้แหวนเนี่ยที่ให้แหวนเพราะรู้สึกว่ามันมันเป็นของ <laughs> มันตอนแรกไม่รู้จะให้อะไรแต่รู้สึกว่าเออเราแทนความสัมพันธ์เนี้ยมันคือสิ่งมีค่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้เราต่างคนต่างรักษามันเอาไว้
อืม อืมอืม พี่มองว่ามันคือมิตรภาพดีๆมากกว่า มันมันคือแบบ
ใช่ครับ
มันคือเหมือนเวลาเพื่อนให้ของอะไรเราสักอย่างหนึ่งอะ แล้วแบบเฮ้ยมันมีความสำคัญอะ เรายังอยากจะใส่มันไปตลอด แล้วก็มันทำให้มิตรภาพมันดีขึ้น ถูกไหม เออเราทำงานกันมาขนาดนี้กลัวไหมว่าวันหนึ่งจะไม่สนิทกันเหมือนเดิม
ใช่
เพราะต่างคนมันก็ต้องต่างแยกย้ายกันไปทำโปรเจกต์อื่นๆ ถูกไหม
มีความกลัวเล็กๆเพราะว่าอย่างที่รู้ว่าคือเราทำงานด้วยกันมาตลอดถ้าไม่มีไม่ได้ทำงานกับเขาหรือไม่มีเขารู้สึกแปลกๆวิววิวรู้สึกโหวงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแหวนอ่ะมันมี
อืม วิววิว
meaning กับผมมาตั้งแต่วันที่เขาให้รู้สึกว่ามันเหมือนตัวแทนของเขาบางทีเราต้องไปคนเดียวอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
แหวนเหมือนแบบเหมือนรู้ว่าแบบมีพี่ต้าห์อู๋อยู่ด้วยอันนี้คือแบบเป็นความรู้สึกดีๆจริงๆที่เขามีให้อะไรเงี้ย
อืมอืม ได้ยินอย่างนี้แล้วรู้สึกไง
ไม่ได้กลัวว่าจะแบบสนิทกันน้อยลงในอนาคตกลัวว่าจะไม่ได้อ่าทำงานด้วยกันแต่แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าอะไรเงี้ยมันต้องมีเส้นทาง
อืม อืม อืม
บางทีเส้นทางเราจะต้องแยกกันไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมารวมกันสุดท้ายเราก็ยังคงเป็น
อืม
partner ที่ดีต่อกันความสัมพันธ์ของเรามันคงเหมือนเดิม
ครับ
สุดท้ายลูกฝากหน่อยผลงานหนูมีอะไรบ้าง
ครับผมก็สำหรับผลงานของผมนะครับผมก็รักไม่รู้ภาษานะครับผมก็เล่นกับพี่ต้าห์อู๋แล้วก็ดูย้อนหลังได้เหมือนกันใน
ครับ
วันดี ทู ไอ ดี ไอ ฉี อีครับผมแล้วก็มีเพลงที่ร้องพี่ต้าห์อู๋ก็คือรักไม่รู้ภาษาแล้วก็ซิงเกิลเดี่ยวในชีวิตของผมเองฝากด้วยเรื่องเพลงง่ายๆนะครับผมก็ไปฟังกันได้นะครับ
อ่า ครับ
ส่วนของผมนะครับก็วง Last One นะครับผมที่เพลงเป็นแจ้งเกิดของพวกเรานะ
ครับ
ใช่
ฮะแล้วก็เพลงเป็นไรมั้ยนะสามารถดูได้ทางวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ดู cover ต่างๆในต้าห์อู๋ที่เป็นการร้องเพลงได้ใน One Music
อ่า
นะครับและนอกจากนี้นะฮะก็ในปีหน้าพวกเรานะครับผมจะมีผลงานคู่กันนะครับก็จะเป็นภาพยนตร์นะครับทาง
อืม ครับ
M Picture ทำกับทางช่องวันสามสิบเอ็ด
ครับ
กับต้าห์อู๋กับออฟโรดเนี่ยเล่นด้วยกันแหละแล้วก็จะมีงานให้เจอทุกคนอีกเยอะๆ
ครับ
อืม
เลยพวกเราสองคนยังคงทำงานด้วยกันอีกเรื่อยๆเลยเอ
อ่าส่วน
ครับเรื่อย
อ
ภาพยนตร์ยังบอกไม่ได้เนอะ เดี๋ยวรอเนาะ รอ
ๆเดี๋ยวรอ
ใช่ครับ
แบบช่วง
ครับ
ช่วงเวลาแต่แน่นอนได้ดูงานคู่แน่นอน วันนี้ขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณพี่ซานิมากเลยครั
ขอบคุณครั
บ
ับ
บขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับผม
พี พี Baking Studio นะคะ อยู่ที่ลิโดนะคะ มากันได้ ใครอยากทำเค้ก เป็นแบบเฮ้ยงานฝีมือของตัวเอง ทำให้กับคนที่ตัวเองรักมาที่นี่ได้ หรือว่าจะสั่งเขาทำก็ได้นะคะ ก่อนปิดรายการนะคะ ใครที่รู้สึกเจ็บคอ ไม่ว่าจะจากอาการป่วย ใช้เสียงเยอะ หรือว่ากินของทอดเยอะๆ คือเอาง่ายๆ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนๆนะ ถ้าเป็นเรื่องเจ็บคอ แนะนำตัวนี้เลยจ้ะ Propolis บอกเลยว่าเลิศจริง ไม่จกตา สนใจนะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ มีหมดทุกที่เลยจ้า
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากปรึกษาคุณครูครับ คือสมมุตินะครับ สมมุติ สมมุติว่าเค้กมันแตก สมมุติว่าเค้กมันเละแล้วผมจะทำยังไงต่อไป คุณครูนั่นแหละที่ทำ แต่ครูอะครูไม่รู้ ผมจะถามคุณครูว่าคุณครู ครูครับ
ครูจะสอนไหมครับ
เป็นไรไหม เป็นไร เป็นเป็นมากตอนนี้ผมว่า